รายงานการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ best practice ห้องสมุดประชาชนอำเภอละอุ่น กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่ อ่านทุกที่เรียนรู้ทุกเวลา ห้องสมุดประชาชนอำเภอละอุ่น เป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิต ที่ดำเนินการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้แก่ประชาชน โดยเน้นให้ประชาชนมีนิสัยรักการอ่าน การเรียนรู้ ส่งเสริมพัฒนาคนตลอดชีวิตทุกช่วงวัย เพิ่มพูนความรู้และสติปัญญาในด้านต่างๆ เช่น ทักษะด้านการอ่าน ทักษะด้านการคิด และทักษะด้านอาชีพ การเรียนรู้ตลอดชีวิตมิได้เกิดขึ้นแค่ภายในห้องเรียน แต่สามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา ห้องสมุดประชาชนอำเภอละอุ่น จึงได้ตระหนักถึงความสำคัญ โดยสร้างพื้นที่และเพิ่มโอกาสการเข้าถึงการเรียนรู้ การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้เชิงรุก บรรณารักษ์จึงได้ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่ โดยมีการจัดกิจกรรมให้เหมาะสมกับประชาชนในแต่ละช่วงวัย ซึ่งมีกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้สู่ตำบล เป็นกิจกรรมที่บรรณารักษ์จะจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านที่เหมาะสมกับนักศึกษา หรือในช่วงเทศกาลต่างๆ เช่น กิจกรรมวันวาเลนไทน์ กิจกรรมการเรียนรู้การทำพวงกุญแจ เม็ดบีดรีดร้อน หรือกิจกรรม ดี ไอ วาย ต่างๆ เป็นต้น กิจกรรมรถโมบายเคลื่อนที่ เป็นกิจกรรมส่งเสริมการอ่านที่บรรณารักษ์ร่วมกับครูกศนตำบล จัดให้กับกลุ่มเป้าหมายในแต่ละตำบล โดยมีกิจกรรมต่างๆ เช่น เกมบิงโกรอบรู้ กิจกรรมเด้งปั๊บรับโชค กิจกรรมภาพระบายสีหรรษา เป็นต้น กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ เป็นกิจกรรมที่ห้องสมุดประชาชนอำเภอละอุ่น ร่วมกับศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลบางแก้ว จัดกับภาคีเครือข่าย คือ องค์การบริหารส่วนตำบลบางแก้ว มีกิจกรรมให้เด็กเข้าร่วมคือ กิจกรรมเด้งปั๊บรับโชค กิจกรรมภาพระบายสีหรรษา กิจกรรมมงกุฎอาชีพในฝัน ตอบคำถามชิงของรางวัล และมีการแจกขนมต่างๆ ซึ่งได้รับการสนับสนุนของรางวัลจากภาคีเครือข่ายต่างๆ กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้สู่อาชีพ การทำอาหารญี่ปุ่นเมนูทาโกยากิ เป็นกิจกรรมที่บรรณารักษ์ร่วมกับครูกศนตำบล จัดขึ้นเพื่อให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมเกิดการสร้างอาชีพใหม่ๆ ต่อยอดอาชีพเดิม หรือไปเปิดสอนโดยรับหน้าที่เป็นวิทยากรสอนอาชีพที่ได้เรียนมา เป็นต้น ห้องสมุดประชาชนอำเภอละอุ่น ขอจบการนำเสนอกิจกรรมส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้ best practice ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ